สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สรุปโอนกี่บาท หลังต่อ 20,000 ส่องเม็ดเงินขุนชานนท์หลังโอนให้พยาบาลสาว หวังจบดราม่า จากกรณีดราม่าที่นักแสดงหนุ่มขุนชานนท์ขับรถชนผู้ช่วยพยาบาลจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทางด้านขุนนั้นยืนยันว่ารับผิดชอบค่าใช้จ่าย แต่สุดท้ายกลับเงียบหาย และกลายเป็นข่าวดังหลังจากที่ออกรายการโหนกระแส ซึ่งทางคู่กรณีเรียกร้องค่าเสียหาย 30,000 บาท แต่ขุนนั้นต่อรองเหลือ 20,000 บาท ทางด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัย ต้องการอยากให้เรื่องนี้จบ จึงประกาศขอจ่ายส่วนต่าง 10,000 บาทให้เอง ซึ่งหลังจากที่จบรายการโหนกระแส เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดต่อไปยังขุน เพื่อสอบถามว่าสะดวกโอนเงินให้กับผู้เสียหายหรือไม่ ซึ่งดาราหนุ่มนั้นขอไม่โอนเงินให้ทันที แต่จะนำเงินสดไปมอบให้กับผู้เสียหายต่อหน้าตำรวจอีก 2-3 วันข้างหน้า เดี๋ยวใส่ซองไปให้ดีกว่า อยากจะใส่ซองและให้ต่อหน้านักข่าวจะได้จบไป แต่ทว่าล่าสุดนั้นทางด้านเพจ Facebook หมายจับกับบรรจง ได้มีการเผยสลิปเงินโอน โดยระบุว่าโอนแล้วครับ ขุนชานนท์ยอมโอน 30,000 บาท ให้กับน้องติ๊ก ผู้ช่วยพยาบาลสาว ค่าเสียหายเฉี่ยวชน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ดาราหนุ่มกันอย่างต่อเนื่อง และเชื่อว่าก็จบเช่นกันกับชีวิตของเขาในวงการบันเทิง ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ